สัปดาห์นี้ผมขอทำคลิปเพื่อระลึกถึงพ่อหลวงของคนไทย ล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 ครับ พระผงสุพรรณ ชุดเบญจภาคีภปร ด้านหลังเป็นพระปรมาภิไธยยอดภปรปี 2549 พระพิมพ์นี้สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 ครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี ในปี 2549 ซึ่งครองราชสมบัติยาวนานกว่าพระมหากษัตริย์ไทยองค์ใด พระองค์ทรงตรากตรำทำงานเพื่อประโยชน์ของคนไทยในทุกๆด้าน เพราะฉะนั้นพระชุดนี้จึงสร้างขึ้นเพื่อทูลเกล้าถวาย พระองค์ท่านเพื่อสร้างวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล วิทยาเขตชะอำ ส่วนมวลสารของพระได้มาจากพระผงเบญจภาคีที่แตกหัก และยังได้ผงวิเศษจากจุดกำเนิดพระเบญจภาคีทุกวัด และนิมนต์เกจิอาจารย์ทั่วประเทศ 79 รูปมาปลุกเสก โดยมีทูลกระหม่อมฟ้าหญิงอุบลรัตนราชกัญญาเป็นองค์ประธานในพิธีมหาพุทธาภิเษกวันที่ 29 พฤศจิกายน 2549 ณ วัดพระแก้วหรือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระองค์นี้จึงถือเป็นพระกำลังแผ่นดินอีกองค์หนึ่ง